สวัสดีครับผมกล้านะครับก็วันนี้มา ในวันพุธแบบนี้นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจเหมือนเดิมผมทำงานช่วงกลางคืนอยู่แล้วก็เลยใช้เวลาช่วงนี้อากาศกำลังดีครับในกรุงเทพมหานครโซนตะวันออกหน่อยฝนตกเบาๆแต่เร้าใจนะครับทำให้อากาศไม่ร้อนมากก็น่าจะเป็นการนับถอยหลังและเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวแต่เดี๋ยวเราเจอพายุก้อนอีกก้อนหนึ่งก่อนจากลาช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็วันนี้เดี๋ยว2คลิปวันนี้นะครับผมอยู่นอกสถานที่จะมาแบ่งเป็น2เรื่องครับเรื่องแรกคือเกมเมื่อคืนนี้ทีมชาติไทยก็ หลายคนภูมิใจมากครับกับผลงานที่ออกมานักเตะทุกคนนั้นทำอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะ แบ่งสกอร์มานะครับจากเอสโตเนียเขาไม่ใช่แบ่งแต้มเพราะเป็นเกมอุ่นเครื่องไม่ได้แต้มนะครับแต่ถือว่าจบที่ 1-1 นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดถึงภาพรวมของรูปแบบการเล่นการต่อยอดสู่การแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมเจอจีนแล้วก็เจอสิงคโปร์แล้วก็มาพูดว่าเฮ้ยตกลงมันตรงกับที่ผมพูดไปเมื่อคลิปก่อนไหมว่าจะมีนักเตะบางคนเนี่ยถูกใช้งานแน่ๆหรือว่าอาจจะเข้าตากรรมการแล้วดึงไปเล่นต่อใน ชุดนั้นนะครับแม้ว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ก็ตามแต่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยจะพูดถึงบรรยากาศการเดินทางว่าประสบการณ์การเดินทางครั้งแรกของทีมชาติไทยการไปเป็นหมู่คณะเนี่ยแล้วไปในย่านที่มันอาจจะไม่ได้ comfortable หรือว่าอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักเนี่ยพวกเขาจะมีประสบการณ์อย่างไรและต่อยอดได้อย่างไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe เหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรื่องแรกประเดิมก่อนนะครับก็คือ มา ดูผลงานกันนะครับโอเคหลายคนหลายเจ้าหลายสื่อหลายอินฟลูเอนเซอร์อาจจะพูดตั้งแต่จบเกมเมื่อคืนเลยหรือว่าอาจจะมาอัดคลิปตอนเช้าผมมาบ่ายๆชิวๆแต่ก็เชื่อว่าคลิปนี้มันจะอยู่ได้นานนะครับก็ เอาตามรูปแบบการเล่นก่อนนะครับ 4-3-3 ในสไตล์เดิมของมาโน่ โพกิ้งดูเหมือนว่าเขาน่าจะวางแผนไว้แล้วว่าการเล่นกับทีมทั้ง2ทีมนี้เนี่ยทั้งจอร์เจียและเอสโตเนียเนี่ยเขาคาดหวังกับเกมไหนมากกว่าซึ่งก็ดูออกว่าเขาคาดหวังกับเกมเอสโตเนียมากกว่าจริงๆจากการจัดตัวผู้เล่นจากการวางแผนการเล่นที่มันมีความคล้ายคลึงกับทีมมากที่สุด อิงจาก Kings Cup นะครับ2เกมเนี่ยที่เราเจออิรักมั่งเจออะไรมั่งเนี่ยที่เราอิงจาก2เกมนี้นะครับว่า รูปแบบการเล่นของมาโน่มันเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เห็นชัดเจนว่าลักษณะการยืนตำแหน่งก็แค่คล้ายหมดเลยถ้าจะถอดเทปว่าเอ้ยอย่างน้อยนักเตะส่วนหนึ่ง80%ไม่ใช่แต่สไตล์การเล่นและรูปแบบการเข้าทำใช่ pressing ใช่นะครับก็ เห็นแล้วว่า ตัวด้านบนนะครับที่เป็น3ตัวบนไม่นับยศกรเนาะเป็นนักเตะดาวรุ่งวัย18 ปีฝั่งซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาที่ตัวโค้ชชอบแล้วฝั่งขวาเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วที่น้องสามารถเล่นมิดฟิลด์ก็ได้สามารถเล่นตัวบนก็ได้แล้วก็เห็นแล้วว่าได้ออกสไตล์เป็นตัวบนฝั่งซ้ายแต่ก็สร้างปัญหาสร้างประโยชน์ให้ทีมได้มากมายสร้างปัญหาคู่แข่งสร้างประโยชน์ให้ทีมได้มากมายนะครับขอดื่มน้ำหน่อยที่ผมซื้อน้ำชาใส่โซดามาเป็นคล้ายๆซาสี่อร่อยอร่อยนะครับไม่ได้โฆษณานะอร่อย เป็นชาสักอย่างแล้วก็มาใส่โซดาแล้วก็มีกลิ่นของซาสี่อารมณ์เหมือนคนชอบกินแบบ แนวขนมของหวานของหวานหน่อยอ่ะก็จะอร่อยดีอ่ะนะครับ <laughs> นอกเรื่องเฉยเลยก็ดูการยืนทั้ง3ตำแหน่งคือหน้ากลางหลังเนี่ย มีความ จำลองชัดเจนนะครับว่าจะลองเจอกับทีมคู่แข่งในเอเชียอย่างแน่นอนโอเคเจอผู้เล่นสูงใหญ่เจอสไตล์การเล่นที่เหมือนกันเนี่ยมันก็ บอกได้ว่าไม่เกี่ยวนี่ไม่ได้จำลองแต่ลักษณะการเล่นในแบบของเรา own formation เนี่ยมันชัดเจนว่าเล่นแบบไหนนะครับแล้วก็กองกลางมีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลยืนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นอีก2ผู้เล่นที่เข้ามาทดแทนคือวีรเทพป้อมพันธ์ก็ยืนตรงนี้เลยและอีกคนที่ผมชอบมากคือกฤษดากาแมนมาเล่นกับกองกลาง คือแบบน้องเล่นดีมากนะครับถามว่าเล่นดีที่สุดไหมก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือว่ามันเห็นภาพชัดเจนว่าเอ้ยถ้าเราเล่นลักษณะแบบนี้เราจะเจอคู่แข่ง จากเอเชียที่ใหญ่กว่าเราทั้งเกาหลีใต้ทั้งจีนเนี่ยมันก็แอบมีความเป็นไปได้เกมรับครับมีเอเลสตอเลาะที่ก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีจักรพันธ์ไพสุวรรณซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไทยเราเคยใช้กองหลังในลักษณะแบบนี้มาแล้วเช่น อดิศรพรหมรักหรือว่าจะเป็น กองหลังที่ไม่สูงมากอารมณ์แบบถ้าเกิดเป็นแมนยูก็เป็น เป็นในเจ้านั่นน่ะลิซานโดมาร์ติเนสอะที่แบบว่าไม่สูงมากแต่ละสายทางบอลแล้วก็มีลูก การเล่นภาคพื้นที่ดีเนาะวิงแบ็กสองฝั่งก็จากกริดนะครับแล้วก็ยังมี ฝั่งขวาไปที่สตองโดอ่ะ ก็พอเห็นภาพว่าลักษณะการเล่นมันจำลองภาพได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วแบบนี้ ต่อมาเมื่อวานที่บอกครับว่า จะมีอยู่ 3-4 คนครับที่น่าจะได้โอกาส เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าใกล้เคียงกับชุดที่จะไปเตะเจอจีนมากสุด ผมว่าแทบจะเป๊ะนะถ้าผมไม่ได้เอียงเอ็นเอียงนะไม่ได้แบบว่าอวยตัวเองด้วยไม่กำพลว่าเล่นดีเหมือนเดิมกำพลก็ยังคงยืนหนึ่งเหมือนเดิมกับการเล่นที่ยอดเยี่ยมลูกยิงต้องยอมว่าอานิเยยิงดีนะครับเขายิงเล่นทางคือจะไปคว้าก็ไม่ทันจะเป็น ผู้รักษาประตูสูงใหญ่อย่างศิวลักษณ์อย่าง ฉัตรชัยผมว่าก็ไม่ทันเพราะว่าเขาเปลี่ยนทางบอลเร็วมากดีดโป๊ะเปลี่ยนทางเรียบร้อยเกมนะครับ แล้วก็ วิงแบ็กฝั่งขวาที่สตองโดว่าจะมีรูปแบบการยืนฝั่งขวาที่ดูจะมีมิติมากขึ้นการร่วมงานกันกับทั้งชานรงค์ช่วงครึ่งแรกแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไปพิชาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ดูโอเคกลมกล่อมในระดับหนึ่งด้วยผมว่าทิสตองเองโอเคตัวเลือกอาจจะมีเยอะแบ็คขวาแต่เขาก็สามารถเล่นได้ตาม job ที่มาโน่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ชานรงค์ผมว่าเห็นไหมเป็นจุดคำตอบที่ดีมากๆเลยไม่ต้องการผู้เล่นริมเส้นที่มีความเร็วทุกทั้งสองฝั่งก็ได้ฝั่งหนึ่งอาจจะไม่เร็วมากแต่มีเซนส์การจ่ายบอลที่ดี แล้วชานรงค์เองก็เคยสร้างความ happy แล้วคือว่าจ่ายบอลให้ธีรศิลป์เข้าไปยิงในเกมฮ่องกงด้วยก็คิดว่าน่าจะได้เห็นเขาแสดงช็อตเด็ดแบบนี้อีกก็คิดว่าเป็นนักเตะที่เข้าขาเข้า รูปร่องเข้ารอยแน่นอนนะครับไม่นับเอเลสไม่นับจักรพันธ์ที่ อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าคลิปที่ผ่านมานี้แทบจะเป๊ะเหมือนกันเนาะโอ้ยอวยหน่อย นะครับอ่ะโอเคก็เมื่อวานนี้ถือว่าฟอร์มดีนะครับ ดีก็ชมเฮียก็ด่าครับซึ่งก็ถือว่าดีแล้วก็ถือว่าสามารถสร้างความแตกต่างไล่จากเกมแรกค่อนข้างเยอะโอเคคู่แข่งมันคนละ weight กันคนละเลเวลกันก็จริงแหละแต่คือถ้าเล่นดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราไปเยือนยุโรปครั้งแรกๆนะครับเจอการจัดการเจออากาศที่แตกต่างเล่นในเบอร์นี้ก็ต้องชื่นชมตัวเองว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเรื่องของผลงานในสนามครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของนอกสนามบ้างมันจะได้ประโยชน์เบอร์ไหนกับทีมชาติในอนาคตที่เราได้โอกาสสัมผัสยุโรปตะวันออกแล้วเราจะขยับเวทไปหายุโรปกลางได้ไหมยุโรปใต้ได้ไหมหรือว่าไปยุโรป โซนบนไปเลยจะได้ไหมก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงในโอกาสต่อไปโอเคครั้งนี้แป๊บหนึ่งอีกคลิปมาแล้วครับสวัสดีครับ